ดูนะครับ ห้ามกระพริบตานะครับ และเครื่องยนต์ติดแล้วครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเช็คระบบ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับว่า แบบบ้านๆแบบเข้าใจง่ายนะครับว่าตั้งแต่ แบตเตอรี่มาจนถึงระบบ สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็วิธีการจัมต่อตรงนะครับ มาดู กันได้เลยนะครับ มาดูระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ระบบสตาร์ทรถก็เริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะมีขั้วบวกนะครับ สีแดง ขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบนะครับ ขั้วลบจะลงกาวที่ตัวถังนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ จากแบตเตอรี่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรกันนะครับ วงจรแบบเข้าใจง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ มาดูกัน จากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ มาที่ฟิวส์หลักนะครับ มาที่ฟิวส์หลัก จากแบตเตอรี่บวก สิบสอง โวลต์ มาที่ฟิวส์หลักนะครับ แล้วก็ เส้นหนึ่งนะครับ จะมาที่รีเลย์นะครับ รีเลย์สตาร์ท แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะไปเข้าที่สวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจก็คือ อยู่ด้านในรถนะครับ แล้วก็ ออกมาที่สวิตช์กุญแจนะครับ เข้าขั้ว แปดสิบห้า ของรีเลย์นะครับ ขั้ว แปดสิบหก ของรีเลย์เป็นขั้วลบนะครับ เป็นขั้วลบ นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง จากโดยตรงเลยนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ ผ่านฟิวส์มาขั้ว สามสิบ ของรีเลย์นะครับ แล้วก็ แปดสิบเจ็ด ก็คือเป็นหน้า contact นะครับ มาที่มอเตอร์สตาร์ท นะครับ มอเตอร์สตาร์ทที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ลบมอเตอร์สตาร์ท จะลงกาวนะครับ หรือต่อที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น flywheel นะครับสำหรับ เวลาสตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้คือล้อเชื่อแรงนั่นเอง มอเตอร์สตาร์ทก็จะอยู่ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคน ไฟส่องนะ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมมองเห็นอยู่นะครับ อยู่ด้านในนะ อยู่ด้านใน อยู่ฝั่งใกล้ๆฝั่งแบตเตอรี่นั่นเอง โอเค มาดู ตัวของรีเลย์ของสตาร์ทนะครับ ระบบสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้ข้างแบตเตอรี่นั่นเอง วิธีเปิดฝาครอบฟิวส์นะครับนี่ใช้นิ้วนะครับ มันจะมี ตัวล็อกอยู่ กด กดแล้วดันขึ้น แล้วก็ยกขึ้นมา ก็จะเจอตำแหน่งของรีเลย์นะครับ ตำแหน่งของรีเลย์ เราอยากว่ารีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงไหนนะครับ เราอยากรู้นะครับ ก็มาดูที่ nameplate นะครับ หรือตัวไดแกรมนั่นเอง รีเลย์สตาร์ทคือตัวนี้นะครับ นี่ รีเลย์สตาร์ทคือตัวนี้ รีเลย์จะอยู่เรียงกันสามตัว มาดูกัน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ตัวนี้นะครับก็คือรีเลย์สตาร์ทนั่นเอง รีเลย์สตาร์ทตัวสุดท้าย เวลาถอดก็ใช้ มันจะถอดยากหน่อยนะครับ ผมจะถอดตัวกลางก่อนออกก่อนนะเพื่อจะได้ถอดง่าย ใช้นิ้วนะครับ ขยับเข้าไปครับ ถอดถอดตัวกลางเพื่อจะ ตัวกลางออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะถอดง่ายนะ ถ้าถอดตัวกลางออก เขย่าซ้ายขวานะครับ จะแน่นนะครับ ซ้ายขวาไปเรื่อยครับ โอเค ออกเรียบร้อยนะครับ จะเป็นรีเลย์สี่ขานะครับ นี่นะครับ ที่รีเลย์ก็จะบอกไดแกรมนะครับ ขั้วแปดสามขั้วสามสิบ แปดหก แปดห้า แปดสิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย นี่สี่ขานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ก่อนนะ รีเลย์ตัวนี้ก่อน เพื่อจะไม่ให้งง เวลาใส่ก็ดูตำแหน่งขา แล้วก็เสียบเข้าไป มาดูตำแหน่งรีเลย์นะครับ ตำแหน่งขารีเลย์มันจะอยู่อย่างนี้ครับ นี่มันจะอยู่อย่างนี้ เวลาเราเสียบเสียบไปอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ก็คือขั้วขาสามสิบนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดู ตำแหน่งตัวนี้ก็คือสามสิบนะครับ สามสิบ ตัวนี้คือแปดสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้คือแปดสิบหกนี้คือขั้วแปดสิบห้านะครับ ตำแหน่งรีเลย์จะอยู่นี้เห็นไหม มันจะวางอยู่อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่ขารีเลย์จะบอกขั้วนะครับ บอกขั้ว มาดูหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงาน หลักการทำงานนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี มาที่ฟิวส์นะครับ เส้นหนึ่งมาที่ สามสิบ นะครับ มารอนะครับ มารอ อีกเส้นหนึ่งมาที่สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจมาที่ขั้ว แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบหก ก็ต่อเข้าลบแบตเตอรี่นั่นเองครับ เวลาทำงานนะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ หน้า contact ตัวนี้จะต่อถึงกันครับ ต่อถึงกันแล้วเกิดการเหนี่ยวนำครับ เกิดสนามแม่เหล็กทำให้ แปดสิบห้า แปดสิบหก ครบวงจรทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก สามสิบ ต่อถึงกันครับ แปดสิบเจ็ด ครับ มาที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์สตาร์ทเนี่ย มอเตอร์สตาร์ทลบมันรออยู่แล้วนะครับ ทำให้ มอเตอร์สตาร์ททำงานหมุนเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ติดนั่นเองนะครับผม แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไล่ไม่ยากนะครับ เวลาเราจ้ำตรงครับ เวลาเราจ้ำตรง เมื่อเกิดรีเลย์เสียนะครับ ก็คือเอา สามสิบ นะครับ มาจ้ำที่ แปดสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ โดยที่เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจด้วยนะครับ มาดูตรงขารีเลย์นะครับ ตรงรีเลย์เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราถอดออกมาที่รีเลย์มันก็จะมีขาบอกนะครับ เป็น นี่ เป็นขา สามสิบ แปดห้า แปดเจ็ด แปดหก นะครับ นี่ที่ขารีเลย์ก็จะบอกตัวเลขบอกนะครับ มีตัวเลขบอกนั่นเอง เวลาเราเช็คนะครับ นี่ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ตำแหน่งนี้ แล้วก็มาดู ตัวนี้ก็คือ สามสิบ นะครับ สามสิบ แปดเจ็ด อันนี้ แปดหก อันนี้ แปดห้า นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบกุญแจนะ สามสิบ มันจะมารอ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบกุญแจนะครับ สามสิบ มันจะมารอจากฟิวเลย มันจะมารอที่นี่นะครับ มันจะรอที่นี่ รอคำสั่งจากสวิตช์กุญแจนะครับ รอคำสั่งจากสวิตช์กุญแจ เพื่อเวลาเรากดสวิตช์กุญแจนะครับ หน้า contact จะต่อถึงกันครับ แปดสิบเจ็ด จะต่อถึงกัน ทำให้ไฟไปที่มอเตอร์สตาร์ทเอง มาดูจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ นี่ ปลายขั้วหนึ่งขีด หนีบขั้วลบนั่นเอง นี่ มาดูขั้ว สามสิบ นะ สามสิบ ที่ผมบอกคือตัวนี้ นี่มันมารอนะครับ รอ เวลาเราจะสตาร์ท จัมป์สตาร์ทนะครับ เวลาเราจัมป์สตาร์ทนะครับ ก็คือ ต้องเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อให้ ตำแหน่ง on นะครับ เพื่อให้ ไฟไปเลี้ยงจุดต่างๆครับ เลี้ยงกล่องนะครับ เลี้ยง solenoid ครับ เราเวลาเราจัมป์ก็คือ ใช้สายไฟเส้นหนึ่งครับ จัมป์สามสิบมา แปดสิบเจ็ด ได้เลย โดยไม่ผ่านสวิตช์กุญแจนั่นเอง ปกติเราใช้สวิตช์กุญแจในการสตาร์ทนะ เราไม่ต้องนะครับ ก็คือนี่ครับ เราจัมป์สามสิบนะครับ นี่สามสิบมาที่ แปดสิบเจ็ด ได้เลย เดี๋ยวไปเสียบกุญแจก่อนนะ ผมจะเสียบกุญแจนะครับ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ตำแหน่ง on ก็คือเปิด ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ไฟจะไปเลี้ยงจุดต่างๆนะครับ รวมถึงตัว solenoid valve และกล่องนะครับ มาเราจะมาจ้ำตรงกัน ผมจะใช้สายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ในการจั๊มนะครับ เวลาจั๊มระวังนะครับ ดูตอนนี้ เราไม่ได้เปิดสวิตช์เราไม่ได้สตาร์ทที่ตัวสวิตช์กุญแจนะ เดี๋ยวเอาของออกก่อนนะครับ มาดูนะครับอย่ากระพริบตานะครับ ตอนนี้ จั๊ม ขั้วสามสิบ นี้ขั้วสามสิบนะครับ มาดู ดูนะครับห้ามกระพริบตานะครับ แต่เครื่องยนต์ติดแล้วครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับโดยไม่ผ่านตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์ถอดออกแล้วเห็นไหม รีเลย์อยู่ตรงนี้นะ นี่ไง นี่รีเลย์นะ เอานะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ